กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กันในเกม Minecraft เอาชีวิตรอดหนึ่งบล็อกของเรานะผมหรือ One Block นั่นเองเปิดมาก็จะมืดแล้วนะครับผมก็ไปนอนกันต่อเลยครับผมผมลืมอัดไปก็คือผมอะ เอาขุดจนถึงเฟสที่ห้าแล้วนี่คือเฟสที่ห้าคือบล็อกแรกตั้งแต่เฟสที่ห้าเลยผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรก็คือ เราจะมาขุดไปพร้อมๆกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวเก็บเกี่ยวข้าวก่อน นี่ไงโอ้ยเกือบหล่นโอ้ยทำไม มันกระตุกแล้วแหลกๆจังเลย เออ วันนี้มันกระตุกแล้วแหลกๆจัง มีเกิดอะไรขึ้นกับฉันนะเออ โอเคครับเฟสที่ห้ามาดูกันว่าเราจะเจออะไรมั่งนะครับผม เฮ้ย ส่วนใหญ่ก็เริ่มจะเป็นเฮ้ยเป็นหินอย่างเดียวเลยว่ะ หินหยาบอย่างเดียวเลย บ้าน่ะ เฮ้ยจริงจังเฮ้ยผมเจอ มีหิน โอ้โห เจอแต่หินนู้น เฮ้ยเจอเจอหญ้ามั่งเอ้ยเจอบล็อกดินโอ้ยอะไรเนี่ย มันผสมปนเปกันมั่วไปหมดเลยอะ เอ้าหินอีกละ เฮ้ยมันเป็นไบโอมอะไรวะ เฮ้ยมีปะการังด้วย แร่ธาตุอย่างน้อยมีแร่ธาตุเรานะฮะเฮ้ยทอง อ๋อ ไบโอมนี้ ป่าดงดิบนะไบโอมป่าดงดิบอ๋อ เป็นเฟสของป่าดงดิบนะผม เออกูก็ว่าทำไมหินมันเยอะจังหินมันมาจากไหนวะปราสาทเหรอ เอ๊ะ มีนกแก้วครับผม เอออย่าไปหน่อยครับคุณนกแก้วเออไม่เดี๋ยวเจออะไรที่แบบ ผิดวิสัยขึ้นมาคุณจะตายได้นะคุณนกแก้ว อย่าแล้วคุณผู้ชมฝนตก ฝนตก โอเคครับเก็บมา ขุดไปเรื่อยๆ ผมว่าได้ฟาร์มหินเยอะๆจากอันนี้แน่เลย เฮ้ยเนี่ย โอ้ย อืม เจออะไรก็ไม่รู้ อืมแทง เฮ้ย เฮ้ยเอ้า หอกหาย อืมฆ่าทิ้งไป แล้วหอกหายเลยเมื่อกี้ไม่น่าโยนหอกเลย กินก่อนกินก่อน มาดูโอ้ยได้โบนได้โบนมากระดูกเฮ้ยผมได้ถังน้ำมาสองถังเนี่ยเออเรามาลองทำ ทำถังน้ำ infinity กันนะครับผม อย่างแรกเลยผมจะทำแบบนี้ก่อน โอ้ยทำไมมันกระตุกจังเล่า เดี๋ยวดิ ถ้าเป็นอย่างนี้ก่อนได้ไหม แล้วผมก็จะทำบ่อน้ำไว้อ่าตรง ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นบ่อน้ำเรา เราจะวางถังน้ำไป แบบ หนึ่งถังกับหนึ่งถังเราก็จะมีตรงกลางแตกได้ไปจำกัด ผมก็วางไว้ตรงบ่อน้ำผม เอา เอา เออ นี่เราก็วางตอนนี้เราก็มีน้ำไม่จำกัดแล้ว อันนี้เราก็ผมเก็บได้ไหม โอเคเก็บได้นะผมโอ้ยใครทักมา ช่างมันครับแป๊บนึง นี่ไงว่าไงปลาเดี๋ยวมันก็ตาย เออฝนกำลังตกเลยนี่หว่ามันไม่ตายง่ายหรอก โอเคครับผมก็ขุดต่อโอ้ย ฝนอันนี้คือตกหนักปะเนี่ยเออถ้าตกหนักลองนอนดิเฮ้ยได้อยู่นอนได้อยู่ผมรำคาญฝน ไม่ชอบนะ เออ ไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบ อ่ะ มาอีกวันปุ๊บตาปลาตายเลย เฮ้ยผมเอาชีวิตรอดไปกี่วันแล้วเนี่ยเอามาดูก่อน สิบเอ็ดวันแล้วผมผมว่าจะไม่ถึงร้อยวันหรอกเออ ให้มันแบบถึงแบบดีเอ็นอะไรเนี้ยก็จบได้แล้วนะ เพราะว่ายังไงผมต้องไปเล่นนอกรอบอยู่ดี ขุดไปเรื่อย อุ้ยมีแมวด้วย เฮ้ยนาย กินกินไหม รักกูยัง อ๋อเหี้ยแมวป่า แมวป่า กินไหม มีปลาอีกมา อยากเลี้ยงแมวอ่ะ เฮ้ยอีกสองตัว กินไหม เดี๋ยวดิ เอ้า คือกูผสมพันธุ์พวกมึงใช่ไหมเอ้ยเดี๋ยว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  โอ้เย็ด โอ้ย ต้องรอมันโตอีก ไอ้บ้าเอ้ย ก็ขุดต่อ เออผมสงสัยคือหมาผมหายเออเออลืมลืมลืมว่าอีพีแล้วกูเพิ่งฆ่าหมากูไป เฮ้ยหมากูถูกฆ่าแต่กูไม่ใช่ฆ่าหมากู เออลืมลืมลืม อืม ส่งเสียดายเจ้าหมา เสียดายมากเลยแล้วตอนนี้เราก็เจอแมวป่าที่เราเก็บไปเลี้ยงไม่ได้เลย เจอนกเฮ้ยนกมันเก็บมาเลี้ยงได้นี่หว่า อืม เฮ้ย ปึ๊บ ปึ๊บ อ้าว ได้แล้วนี่ ได้แล้วใช่ไหม สั่งให้มันนั่ง เฮ้ย ได้แล้ว ได้ได้นกแล้ว เย้ ดีใจ ดีใจ กินก่อน เออ แล้วก็มาขุดต่อ ตอนนี้เราได้นกแล้วนะฮะ ผมสัตว์เลี้ยง ว้าเหี้ย ตกใจไปเด้อ เออ มีถังน้ำว่ะ โอ้โห โชคดีจัดเลยอ่ะ เออ ถังน้ำถือว่า เฮ้ย เราจะ ถ้าเราเจอลาวาเดี๋ยวเราทำที่ฟาร์มหินได้เลยเนี่ย เออ ถ้าเราเจอลาวา ขุดไป ขุดไปอีก ขุดไปอีก ขอเจอแบบ กล่องที่มีลาวาหน่อยไป หินเยอะมากอะ ไม่ใช่ละ เยอะเกินไปละ เฮ้ย redstone เฮ้ย เริ่มมี redstone แล้วครับผม redstone ต่อไปก็ไม้ เฮ้ย มีแพนด้า มีแพนด้า จะมีแพนด้าด้วยครับผม โอ้ยโอ้ย มาเยอะ มาเยอะ กลับมาหินอีกละ เฮ้ย กลับมาดิน เฮ้ย กลับมาหิน อะไรเนี่ย แล้วก็หินยาวครับผม ประเด็นคือ pickaxe ผมจะพังแล้ว โอเค พังเรียบร้อย ไม่เป็นไรครับ เราเผาเหล็กไว้รอแล้ว อืม ทำมา อืม เก็บเหล็กไป เหล็กเราไม่กี่ก้อนอ่ะ โอ้ย สิบเก้าก้อนไอ้บ้า เอ้ย น้อยมากอ่ะ เอ้ย อีกสองก้อนอยู่นี่ อ่า กล่องเต็มอีกไอ้บ้าเอ้ย โอเค เดี๋ยว วางกล่องเพิ่มนะผม วางตรงไหน มันดูอะไรก็เต็มไปหมดเลย อ่ะ วางไว้ในนี้ โอเค เดี๋ยวอาหารกู กูต่อไป เฮ้ย ทอง โอ้ย แม่มด แม่มด อืม กูนึกว่าวิลเลจเจอร์ ตอนแรกกู เอ้ย ใครอะไรอะ ใครเกิดนกแก้ว เสกๆเพื่อ ให้แม่งบินหนีเถอะ เออ ไม่มีประโยชน์หรอกนกแก้วเอาไปทำไม ขุดไป ดินอีกอะ ดินอีก จ่อมนึง แล้วก็มาเจอหินอีกโคตรนึง โอ้หินเยอะจริง ไบโอมนี่หินเยอะจริง โอ้ยมา this is อามา this is อามาโอ้ยแม่กูขึ้นด้วย ที่จริงเราต้องถือมือเปล่านะผมถึงจะขึ้นมาได้ถ้าถืออะไรพวกอุปกรณ์อะไรมันจะขึ้นไม่ได้มันก็จะพยศแบบนั้นแหละ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้ดูเดี๋ยวทำให้ดูอันนี้คือมือเปล่านะ อ่ะมันยอมไม่ขึ้น แต่สมมุติผมถืออะไรไว้ มันก็ไม่ยอมไม่ขึ้นไง เออเก็บความรู้ไหมครับเล็กๆน้อยๆ <laughs> เออทุกคนจะรู้หมดแล้วแต่สำหรับคนที่ยังไม่รู้ก็ถือว่าโชคดี ที่ผมบอกเออแค่นั้นแหละ เจอไหม นี่ขุดไปเรื่อยๆเลยนี้ ผมรู้สึกว่ามันน่าจะเริ่มน่ารำคาญแล้วนะพวกสัตว์ เฮ้ย อ่ามีอ้อยด้วย ฉันจะปลูกอ้อยไว้นะเออไว้ตรง นี้แล้วกันสองต้น ฉันจะไปให้อาหารนายนะเจ้าหมีแพนด้า แต่นายรออ้อยโตก่อน กูทำสิ่งนี้ทำไม โอ้ยผมแทงตา ขุดปลาขุดปลา วันนี้กูอยากตัดผมมาก ไม่ใช่ไม่ใช่เพราะผมยาวมันแดะผมมันแดะอืม ก็เลยอยากตัดนะครับผม โอ้โหของ อย่างนี้ต้อง diamond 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 ยิวมีกี่เพชรมีกี่อันแล้วเนี่ย โอ้ยมีห้าก้อนแล้วโก diamond ห้าก้อน เอ้ยดีเว้ยห้าก้อนนี้เอาไปทำอะไรดี อย่างน้อยก็ได้ pickaxe กับอันนั้นแหละ ดาบ อะไรเนี่ยอยู่ๆก็มาวนมาน้ำ เอ้ยมีน้ำแข็งแซมๆด้วยเอ้ย biome บ้าอะไรเนี่ย ผสมเหรอเอ้ยน้ำแข็ง อุ้ยอะไรเนี่ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย เอา โอ้โอ้โอ้ ข่วยเลยแล้วมาดี มาดีมาดีอยู่ไหนครับอยู่ไหน อยู่ไหนอีกตัวอีกตัวอยู่ไหน อ่ามาดีมาดีมาดี มาดีโง่ โอ้ย หลบได้ครับหลบ โอ้ยตัวตัวมึงเล็กเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไงมึงเจอหอกโพไซดอนหน่อยอะไรของมึงเนี่ยตามกูมาทำไม เออเดี๋ยวกูฆ่าทิ้งป้าดเตอ มาอีกแล้ว มาขอร้องครับ เฮ้ย เจอ เมล็ดโกโก้เราก็ต้องปลูกแล้วป้าจังหวะนี้เราก็ต้องปลูกเมล็ดโกโก้แล้วนี่ไง ทำทุกอย่างครับที่เป็น มายคราฟ อะ อืมทำทุกอย่างครับ ขุดไป ผมว่าจะไม่ขี้เกียจสร้างบ้าน มือทำไมเกะกะได้เยี่ยงนี้เฮ้ไอ้นกโง่ทั้งหลายมึงโอ้ยลูกแมวไม่เป็นไร มึงโอเคไม่มากวนแล้วมึงไอ้ มาโง่ ออกมาก็มาทำอะไรไม่ได้กูขอหนังแล้วกัน โอเคครับเมื่อกี้เป็นภาพของความรุนแรงนะครับผม น้องๆหนูๆที่ดูอยู่ก็ ดูไปเถอะเออ ดูไปเถอะ โอ้ยเรียบร้อยแล้วกูมาแล้วกูกูพร้อมกูพร้อมโอ้ยเหล็กข้าง เดี๋ยวต้องคายนี่ก่อน เอ้าไม่ต้องคายแล้ว อืมเฮ้ย คราวนี้มันกากว่ะ โอ้ยโอ้ยไม่ไม่ไม่แล้วไม่กากแล้ว โอ้ย ไม่กากแล้วโอ้ยใจเหล็กเก้า โอ้ย มาดิ มาดิ อืมตายไปหนึ่ง ซ่อมซ่อมก่อนซ่อม อืมมาแต่ละรอบอะพังทุกรอบ กูก็ต้องมาซ่อมทุกรอบ แล้วตอนนี้มันอยู่ไหนกันแล้วอืมไม่ขึ้นมาก็แล้วแต่พวกมึงนะ เก็บของเออแล้วขุดต่อ กินข้าวกัน โอเคก็จะมืดแหละ นี่เก็บเบลเก็บเบลนี่ไงมันอยู่ด้านล่างอ่ะมันไม่ยอมขึ้นมาช่างมันนะ ถ้ามึงไม่ขึ้นมาก็แล้วแต่พวกมึงเลยนะไอ้พวกสันกวน แล้วแต่ครับ ไม่ขึ้นมากูก็ไม่งอมึงหรอกเออ ไม่อยากอยากขึ้นมาเลยขึ้นมาแล้วก็ตีกู นั่นไงกูพูดจะไม่ได้ขาดคำเลยมาอีกแล้วเออแต่ก็ลงไปเถอะ อืมอืมอืมตีโดนไปดิคว้างโดนไปดิ อะไรอะไร แหมถ้ารู้ได้ทำเป็นเซียนถ้ารู้ได้ทำเป็นเซียนไอ้บ้า อย่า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 ไอ้กูทะลุได้มั่งอย่าไอ้กูบินได้แล้วทะลุได้มั่งนะ มึงนี่ไม่มีประโยชน์แล้วก็เล่นตัวไม่ให้กูขึ้นอีกนี่นี่ไงนี่ไง หมีแพนด้าก็อีกตัวนึงไม่มีอ้าวกูลืมไปกูจะฆ่าเป็นอ้า โอ้แต่เฮียโดนคมครับ กูจะฆ่าไปได้ทำไมกูจะเลี้ยงมันไม่ใช่หรอวะโอ้เสียดายเลย แย่ว่ะกูแม่งแย่ แย่มากอะ โคตรแย่ ฉันขอโทษนะแพนด้าฉันไม่ได้ตั้งใจมันเป็นแค่อารมณ์ชั่ววูบมึงอีกแล้วเหรอเออมึงอีกแล้วเหรอมึงมามึงมาเลยกูให้สองตัวลุมเลยมามาแล้วก็ มาอีกตัวมาอีกตัวมึงอยู่ไหนกูกูกูมาเลยกูต่อยกูไม่บินเนี่ยมามานี่ กินกูกินแตงโมโชว์ไปหลอก่อนกูยังไม่มีธนูนะไอ้สัตว์ เชี่ยมาเด้ มามึงมา หอกพระราชทานนี้พร้อมปักอยู่ที่หน้ามึงแล้ว Come here come here come here baby come on come here come on ไอ้ come here เดี๋ยว กูจำได้ว่ากูมีอัม นี่ไงใกล้พังหนึ่งอัน come here โอ้ช่างมันเถอะเออปีเพชรอะ diamond diamond you see a diamond อุ้ย มีสมุดจดด้วย กดต่อกดต่อกดต่อสักยี่สิบ ยี่สิบนาที น่ามันยังอยู่ด้านล่างอยู่เลยเห็นป้ายชื่อไหมเห็นป้ายชื่อไหมเอออยู่ไปนะ อย่าขึ้นมาด้วย ไอ้พวกหน้ารำคาญทั้งหลายโอเคนอนดีกว่าผมว่าผมนอน ก็ไบโอมนี้ก็เจออะไรแปลกๆเยอะเลยอะ แมวอีกแล้ว มันลกแมปชัดๆเลยเดี๋ยวเออเอามาลกแมปชัดๆเลย มีอะไรอีกไหมมีอะไรอีกไหม ขอเหอะมีหน่อยมีหน่อยเอ้ย diamond อีกแล้วว่ะโอ้โหเจ็ดเม็ดแล้วเจ็ดเม็ดแล้ว full armor full diamond armor เอ่ออุปกรณ์เชี่ยตกใจเฮ้ยกูเรียกแพนด้าแล้วเฮ้ยอ้อยกูโตนิดนึงแล้วด้วยขอขุดเลยแล้วกัน เฮ้ยดูความน่ารักของเจ้าแพนด้ากันเถอะอ่ะ แดกดิ มึงทำท่าเออทำท่าเออน่ารักหน่อย อืมน้ำน่ากินเออกูเลี้ยงมึงนะ เพราะงั้นมีอะไรมึงก็ต้องเชื่อกูนะแพนด้านะ เฮ้ย โอ้เอ้ยมีอ้อยมีอ้อย มีอ้อยอย่างนี้ เราต้องทำยังไง เราต้องทำยังไงถ้ามีอ้อยแบบนี้ ปลูกไงล่ะ โอ้ไม่ไม่เป็นสวนนะมันไม่เป็นสวนแล้วอะ อืม เฮียมันไม่เป็นสวนแล้วอะ เอากูให้ปะ ขอต่อยหน่อยแล้วกันนะ ดินอีกแล้ว อืมอืมอืมขวาน มึงหิวทันขวานกูเหรอเออมึงหิวทันขวานกูเหรอ เออขวานนี่จำไม่ได้มึงไอ้สัตว์ ขออภัยในคำหยาบคายนะครับผม ก็เป็นเรื่องปกติที่เราควรพูดกันนะ เออผมเชื่อว่าเด็กสมัยนี้เริ่มพูดหยาบคายตั้งแต่ป หนึ่ง ปสอง เออ ไปบางโรงเรียนนะแต่ก็มา ว่าอันนั้นก็ได้อืมโอ้ยเชี่ยบัดเลย มึงขึ้นมาดิ แน่จริงมึงขึ้นมา เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้อเดี๋ยวเฮ้อเดี๋ยวหอก หอกพระราชทานที่ปากหน้ามึงไง เออมึงเข้าใจหอกพระราชทานไหมสัตว์ นกอีกแหละ อ่า เฮ้ยมีอะเออมีกล่องมีอะไรหนังเยอะเลยโอเคครับผมคลิปนี้ก็น่าจะพอแล้วนะครับผมเอาเลยครับถ้าใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เรากันด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับผมไปแล้วแค่ไม่เจ้าหมีแพนด้าฉันให้แกอีกอันนึงเอาไป กินดิกินโชว์ เอ้ยน่ารักไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ